คันมีลูกคือสิบ่ได้เอาเปลือกบักทั่วดินบนที่ใส่เกิด อันนี้นิ้วมือที่หัวกระชายเนี่ย
เดี๋ยว
แม่ครับอยู่
อย่ากระทบอย่ากระทบ
โอ้โอ้มันมีผู้อยู่ไข่กันอยู่
โอ้โอ้โอ้ไก่เคียงมีอยู่
มันมีไก่เคียงอยู่
ขอบคุณครับอาจารย์
อาสาวะ
เรียกไม่มีคนข้าง
ขอบคุณครับ สุดยอด
โอ้ยว่างันคือเอาเพลงเพื่อชีวิตมาลองดีใช่ปะ
ระบบเสียงระบบเสียงทุกวัน
เพื่อชีวิตมองได้เลยนี่
เพื่อชีวิตเล่าเหรอ
ฮะ
เพื่อชีวิตเล่าเหรอ
แมนบอบอแมนกระทบหลายผู้หลายคนบอ
ระบบเสียงมันมวนเสียงให้ยายแหลมโซ่จะเพลงเนี่ย
โอ้ป้า
เนี่ย
อาจารย์เอาเพลงสายยันที่กันนะ
ว่าวมวนมวนกว่านี้ว่าวมวนมวนกว่านี้อาจารย์ครับ
อาจารย์ แหลมขอร้องเพลง สายันสัญญา ลูกสาวผู้การลูกสาวผู้การ
ป้ายังจื้อได้อยู่
โอ้ย
บ่คือเห็นใจได้เตียวว่าเพิ่นสิขึ้นได้บ่เพชรมื้อนี้เอา
ได้ได้อาจารย์สุทินไม่ต้องห่วง
อาจารย์สุทินได้อยู่แล้วแต่ว่าอาจารย์เมื่อกองเขาได้บ่ล่ะน่ะ
อาจารย์ ไปต้องกันได้เบิดอุ้มทุ่มเลย
พอแหลมพอแหลม
ฮะ
เพลงละหาพันป่ะนะอาจารย์เราตีว่า
ห้าพันสี่หัวมันใส่มั้ย แต่กูสีแดงกันยังยากอยู่
เออต้อง
นาวิธีได้มือละร้อยห้าสิบ
เออ
คือจิคือจะให้ลูกให้เต้าเอาเนี่ย
ว่าให้จะได้กูสี่ห้าพันมันบอกผมบุญก็เอามาอาจารย์มาเท่าไรก็จะให้หรอก
บอกมวนมวนบอกมวนมวน
บอกมวนมวนก่อน
อาจารย์
เอาว่าไปยังได้พ่อแหลมหนึ่งเขาให้
จากได้เท่าไรก็จะให้ดอก
อ่า
อาจารย์ครับต้องมีครับด้วยอาจารย์ครับ
อาจารย์
อาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
โอเค
เออ
ขอร้องเพลงลูกสาวผู้การของสยสย
เออ เออ
แต่รุดต้นรุดตนมาสู่
รับรองว่า ฟังได้เศร้าหนึ่ง
เออ
เพลงนี้ต้องได้เศร้าหนึ่งเอาเบิ่งเด้อขันบ่เสีย
เออเออ
การใช้การใช้จงแล้วเอาบอกว่า
แย่แหลม
เออ
ผิดหรอกการใช้จง
ขันบ่ได้
โอ้ยบอก
พูดพูดพูด
ให้ร้อยหนึ่งเลยนะเอาร้อยหนึ่ง
บอกแมนได้ร้อย
การใช้ให้หนึ่งร้อยเลยอ่ะการ
เลย
นั่น
ใช้ให้หนึ่งร้อยเลย
ว่าให้ได้ร้องก็ได้เลยตัวนี้
นี่
อ่า
เราฝากไปให้อาจารย์นักดนตรี
บอก
เออ
บอก
ให้อาจารย์เต๋ามันวะ
ให้เจ้าละให้เจ้าละเอามาอาจารย์ได้แล้วร้อยหนึ่ง
อ่า
เออ
นี่ขนาดพระท่านได้ลองเลย
เออลูกสาวผู้การ
มันคือมันคืนวางไหน
เอาสิจบไปก่อนไป
เกิดมาจน
เพลงเกิดมาจนอาจารย์เด้อ
เออ
เกิดมาจนอาจารย์ทินเด้อ เกิดมาจน
เกิดมาจน
ทุกเลือทน
นอพ้นเจริญ
ยาว
เดี๋ยวถามดนตรีเขาเนี่ยเนาะ
ดนตรีสิลง
เป็นได้อยู่
อ่ะเกิดมาจนครับ
อ่อนซ่อนน้ำ
ป๊าด
ระบบเสียง
พอแหลมคือลองมวนเดี๋ยวมือนี่
ท่านวายอยู่
สุดยอดสุดยอด
เพลงเก่านำมาเล่าใหม่
เดือนน้อยลอยทั้งการงาน ไม่ อาจหารไปปอง ดอกฟ้า เห็นบ่เห็นบ่ รับประกันได้เลย
ใส่น้ำไปเด้อ
เพลงนี่จะตั้งคอยเป็น ผู้บ่าวซ้ำหน่อย
โอ้ยอย่ามาเป็นบ่าวสักหน่อยต้องเออพอท่านเกิด
เพราะตั้งเกิดเลย
โลกเมตตาผมเถิดนากินคู่กินกับเฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะความสงสาร ไม่กล้าเผยขอเป็นเขยของท่านผู้การเงินเดือนน้อยลอยทั้งการงานไม่ อาจหารไปปอง ดอกฟ้า สวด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 
คุณอ่ะได้บอกเอา
นี่ นี่คือน้ำเสียงจากปูชนี
ปูยังก่อน
ปูปูชนียะ
ท่านี่ ท่านี่มาคือแท้
ได้ยัง
คือหนุมานถวายแหวนนี่ไหม
เอาเฮ้ยตัวอยาวาพอตัวที่ตัวแดนปานนั้น
เอามันคือ
อุ้ยที่มาวาแล้วว่าลิง
มึงอย่าไปหาว่ามันได้เห็นว่าแต่มันมีธุรกิจเป็นของเจ้าของได้จะบอกไง
ธุรกิจยัง
เนี่ยเปิดร้านขายขนมครกเด่น
เนี่ย
ครับ
เอาไปยังก็ต้องขายขนมครก
มันเป็นคนแค่
โอ้ อ่ะ
โอ้ถ้ามันรับบหวันคือลกกลุ่มล่มเลยไหม
เอาตี
อ่ะมักเอียเกาะ
ชายอิสระครับ
เออชายอิสระ
เอาบอกซาๆกันนะ เอาเล่าเล่ามาเนี่ย ออกศีลแล้วเลย เออ มันมันคืออึงเบิร์นคู่แท้เนาะ
มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเล่า เดี๋ยวเจอรักสามเศร้า เหมือนไฟของเขา ยิ่งสายสอง เจอ บ่อยครั้งผิดหวังไม่อยากจะลอง
โอ้แม่ยกมาแล้วเว้ย
มีทุกข์มาใกล้กายก็
ยอด
ปวดสมองหัวใจลอยลอ
เลย
ย
โอ้น้องเพชรแต่เงินเลยหมอเนี่ย
ฉันเห็นก็มีรอยฉันเห็นก็มีรอยใจลอยคือมีใครลอง
ใจยิ้มเลย เรียกเรียกมาอีกแล้ว
ให้ร้องเจ็บปวดเรา
มาอีก
มาแล้วที่ใจจำอยู่ตั้มอยู่ตั้มในในนอกจากแน่ใจสละทุกอย่างทุกวันเคยคิดเหมือนกันไม่เป็นน้ำน้อย ไม่เป็นนกน้อยในของใคร ความรักจาง
เสร็จบักเหย้าเหมือน
จะขาดประวัติมาแล้ว พวงมาดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องห่างไป
ไอ้ยาวเอาไปกินก่อน
ของหญิงชาย ผู้รักที่เขาขาดใจ
อ้าวถือหวยอยู่เว้ยขอบคุณครับ
ทุกวัน ฉันไม่มีใคร
ยิ้มหวานหวาน
เป็นนายบังคับบัญชา
ครับขอเสียงหน่อย
ไปใส่บริไฟตา ไปใส่บริไฟตา ไปมองไปเดือดที่เขาพ่อเราก็ไม่ดังส่วนเราโง่เราแหละจะเป็นล้อหล่อนรักหัวใจเขารักใจไม่อยากจะรู้สตินั้นคือศัตรูเป็นเสรีแต่ใจสมองมีทุกวันนี้ทำตามที่แม่พื้นดิน ให้เป็นเรื่องดินทอง ไม่มอง หัวใจเป็นอิสระ ได้คนนี้นะ เรื่องรักเรื่องราวที่มี จะเบาแต่ ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจ ไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบางคน อดทนเกินใจไม่ไหว อดทนเกินใจไม่ไหวหัวใจเคยยอมยืนคนเพื่อนที่อดีตคนคืนเดี๋ยวนี้ที่ว่ามีพออดีตทำแต่มือ ยืนนอนได้ไหม นอนก็เลยเลี้ยวแก่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ลูกเอาไม้เอาไม้
นอนก็เลยเลี้ยวแก่ใจ
ยอดครับ
ให้บ้านเออเออ
เอาเถอะว่าแต่เล่นมึงดีเย้าเอ้ย
มักมากเก่าเลยล่ะ ความสุดท้ายเลยล่ะ
อาจารย์ไหลต่อรับเพื่อนเลยกันเลยนะครับ
ขอบคุณรางวัลหน้าเวทีขอบคุณรางวัลหน้าเวทีด้วยนะคร
พี่น้องอยู่ภายรอับๆครับผม
บ